สนับสนุนโดยสารรักจาก เอ ไอ เอส เอ็กโกกรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
โอ้ ทำไมมันเข้าเร็วแล้ววะ
หลังจากที่ได้ไปเห็นกระบวนการสีข้าวที่โรงสีมาแล้วนะคะข้าวสารจากโรงสีต่างๆก็จะเดินทางเข้าสู่โรงงานบรรจุถุงค่ะตอนนี้ต่อก็เลยเดินทางมากับรถข้าวสารนะคะมาที่โรงงานบรรจุข้าวถุงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับโรงงานข้าวนครหลวงยินดีรับครับ
พอรถบรรทุกข้าวสารเข้ามาภายในโรงงานแล้วนะคะก็จะมาจอดเข้าคิวอยู่ข้างหลังนี้ค่ะซึ่งเป็นแถวที่ยาวเหยียดมากๆมองด้วยสายตาแล้วหลายสิบคันเลยที่รอเข้าโรงงานนะคะ
ช่างช่องสามค่ะ พนักงานขับรถทะเบียน เอ พี เอ ซี ดี ศูนย์ห้า นำรถขึ้นชั่งช่องสามค่ะ
เมื่อรถบรรทุกข้าวขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก ก็จะถูกบันทึกแหล่งที่มาและเก็บตัวอย่างข้าวเข้าห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบมาตรฐานเช่นเดียวกับโรงสีข้าว ก่อนจะแล่นต่อไปเข้าคิวยังบริเวณบ่อรับวัตถุดิบค่ะ
มันจะทำงานยังไงคะบ่อนี้
คือเวลารถลูกค้าที่ถอยเข้ามาเนี่ยแล้วก็เทวัตถุดิบลงไปในบ่อนะครับเทลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวลำเลียงข้าวเนี่ยจากในบ่อขึ้นไป
ค่ะ อืม ค่ะ ออกขึ้นอีกทีหนึ่ง
ด้านบนนะครับแล้วก็เก็บในถังไซโลด้านในจะเป็นถังไซโลที่ใช้ในการเก็บวัตถุดิบนะครับ
อ๋อ ตรงนี้แค่เหมือนเป็นประตู
ใช่ครับประตูทางเข้า
ทางเข้าของข้าวเท่านั้นเอาข้าวมาเทลงในนี้ก่อน
ครับผม ครับ
แล้วค่อยดึงเข้าไปเก็บในไซโลค่ะ
ซึ่งไซโลด้านในเราก็จะมีอีกสามสิบเก้าใบ
สามสิบเก้าใบ
แต่ละใบก็
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอ่ะอันนี้ขอดูตอนเทตอนเอาข้าวลงก่อน
ครับผม ได้ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเรียกรถมา
ถ้าเป็นข้าวสารที่มาในถุงจัมโบ้แบ็กเหมือนโรงสีบุรีรัมย์ก็จะใช้รถโฟล์คลิฟต์ยกขึ้นเหนือบ่อแล้วเปิดก้นถุงค่ะ แต่ถ้ามาบนหลังรถบรรทุกก็จะถอยหลังเข้าเทียบเครื่อง truck dump ที่ทำงานด้วยระบบไฮดรอลิก ยกหน้ารถขึ้นทั้งคันแล้วเทลงบ่อภายในไม่กี่นาทีค่ะ แต่ไม่ว่าจะเทแบบไหนก็ต้องมีการเก็บตัวอย่างเช่นเดียวกันค่ะ โรงงานกว้างใหญ่กับวัตถุดิบมากมายมหาศาลขนาดนี้จะมีวิธีจัดการและกระบวนการผลิตข้าวถุงอย่างไร เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
พอต่อเข้ามาในโรงงานข้าวแห่งนี้อะค่ะจะรู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่อื่นมาก่อนเลยอะค่ะจะดูยิ่งใหญ่มากแล้วก็จะไม่มีไซโลใส่ข้าวเหมือนกับ
ครับ อืม
ที่อื่นนะคะ
อืมคือข้าวไทย
อืม
ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาเป็นเวลานานไม่ต่ำกว่าสามสิบ
ค่ะ
ปี
ค่ะ
นะครับเรามีข้าวหอมมะลิ เรามีข้าวขาวคุณภาพดีต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศไทยยังไม่สามารถจะมีโรงงานที่เป็น showcase หรือเป็นโรงงานจะไปโชว์ทั่วโลกได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีโรงงานข้าวที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ
ภายใต้ข้อคิดตรงนี้เนี่ยนะครับเราจึงเดินทางไปศึกษาดูระดับโลกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขามีกระบวนการอย่างไร เสร็จแล้วเราก็เอาแนวแนวแนวความคิดเหล่านี้เอามารวมกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรับให้มันเหมาะกับโครงสร้างของข้าวในประเทศไทย
จุดเด่นที่สุดของโรงงานแห่งนี้ที่เทียบเท่าระดับสากลแล้วก็ทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ยจะมีอะไรบ้างอะคะ
ครับ ผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์
ค่ะ
เรื่องการออกแบบ
ค่ะ
flow ของเครื่องจักร
ค่ะ
กับตัวอาคารผมว่าเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
สังเกตได้ว่าเรามองจากตัวอาคารเข้ามาเราจะไม่เห็นถังไซโลเพราะว่าเราคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ อืม
นะครับเราตั้งโรงงานตรงนี้เนี่ยนะครับจะใกล้กับวัดหลายวัด
ค่ะ
ใกล้กับชาวบ้านที่เขาทำมาหากินชุมชนเพราะฉะนั้น
ชุมชนอืมค่ะ
จะไม่มีชุมชนมาร้องเรียนว่าเรามีการปล่อยฝุ่นไปทำให้เขาเดือดร้อนอะไรที่เป็นต้นนะครับนะครับแล้วก็เรื่องการเก็บเสียงนะครับไม่ให้มันเวลาเราผลิตเนี่ยเสียงจะไม่ดังออกไปข้างนอก
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ อาอืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องระบบปิดไม่ให้นก
อืม ค่ะ
หนูแมลงต่างๆเนี่ยบินเข้ามาในตัวอาคารได้
อืม อันที่หนึ่งก็คือเรื่องระบบอาคารค่ะ
นะครับนี่คือเรื่องการออกแบบตัวอาคาร อันที่สองเนี่ยเราได้ใช้เครื่องจักรหลายหลายประเทศเรามาผสมผสานกันแล้วก็เอามาผนวกกันให้เป็นระบบเครื่องจักรที่น่าจะมีความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วก็มีการใช้ระบบ
เทคโนโลยี ค่ะ อืม
ไอ ที
ค่ะ
นะครับซึ่งใช้เงินเนี่ยนะครับ
อืม
คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างระบบ
ค่ะ
command room นี้ก็ใช้ระบบไอ
อืม
ทีเชื่อมต่อมาระบบทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
น้องๆที่นั่งทำงานในห้องแห่งนี้จึงสามารถที่จะติดตามผล
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของธุรกิจข้าวตราฉัตรได้
อืม ค่ะ
ทั่วโลก
อืม
นะครับภายในเกือบจะเป็นแบบเรียลไทม์
อืม Real time อืม
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการวางระบบต่างๆนี้เนี่ย
ค่ะ
เอื้อให้การบริหารงาน
ค่ะ
ของฝ่ายวิศวกรรมกับฝ่ายผลิต
ค่ะ
สามารถจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ครับ
นอกจากระบบทั้งหมดที่ทันสมัยใช้เครื่องจักรเทคโนโลยี
ครับมีห้องแลบ
ระบบการตรวจสอบ
ระบบคิว ซีคิว เอ นี่ผมว่าเราน่าจะเป็น
ค่ะเพราะว่าอย่างข้าวไทยสมัยก่อนอาจจะ
อันดับต้นๆของโลกมีการตรวจเชื้อมีการตรวจสารตกค้าง
ค่ะ อืม
มีการเช็ค ดี เอ็น เอ ของหอมมะลิเรื่องความบริสุทธิ์นะครับมีการทำแบบเซนซอรี่อันเรื่องแลบก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราลงทุนเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมได้
นะครับ ครับ
นอกจากระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดแล้ว ก่อนหน้านี้เราจึงได้เห็นการเก็บตัวอย่างข้าวสาร ตั้งแต่ขั้นตอนการชั่งน้ำหนักและขั้นตอนการเทวัตถุดิบ แล้วตัวอย่างข้าวจำนวนมากมายขนาดนั้นจะเก็บไว้อย่างไร และตรวจสอบอะไรบ้าง ต้องไปหาคำตอบที่ห้องเก็บตัวอย่างค่ะ
ภายในห้องเก็บตัวอย่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีตู้ขนาดใหญ่สีขาวๆ แล้วก็สูงประมาณ หก ชั้นค่ะ ในแต่ละชั้นนี่ก็จะอัดแน่นไปด้วยขวดพลาสติกค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ในขวดพลาสติกทุกขวดเนี่ยจะมีแต่ข้าวทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บไว้ทำไมเยอะมาก พอเดินเข้ามาในห้องเก็บตัวอย่างนี้เจอตัวอย่างเยอะมากเลยอะค่ะ ในห้องนี้นี่เก็บตัวอย่างข้าวไว้เท่าไหร่คะ
ก็ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บตัวอย่าง จะเก็บตัวอย่างได้ทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัวอย่าง
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตัวอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
นี่
ก็ตัวอย่างที่เก็บในห้องนี้จะเป็นตัวอย่างแบ่งเป็นสองส่วน จะเป็นตัวอย่างวัตถุดิบนะคะที่ที่เราเห็นที่ตอนตอนฉ่ำ
ค่ะ ค่ะ อืมตอนที่ รถเข้าอืมอืม
ตอนฉ่ำ รถเข้าใช่ค่ะส่วนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นการตรวจตัวอย่างสินค้าสำเร็จรูป
ที่ผลิตแล้วอืม
ใช่ ที่เราผลิตแล้วส่งให้ลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะมีทั้งสองส่วน
ทำไมต้องเก็บตัวอย่างข้าวไว้ทั้งหมดเยอะขนาดนี้อะค่ะ
สมมุติว่าเราเอาสินค้าวัตถุดิบตัวนั้นไปใช้
อืม
เกิดมีปัญหาในกระบวนการผลิต
ค่ะ
เราสามารถทดสอบย้อนกลับได้
ค่ะ
นะคะ ว่าเราใช้วัตถุดิบของใคร รับมาเมื่อวันที่เท่าไหร่
อืม อืม
นะคะ วัตถุดิบมาจากจังหวัดไหนโรงไหน
อ๋ออืม
มันจะละเอียดได้ถึงขนาดนั้น
ค่ะงั้นแสดงว่าที่ต่อเห็นนี่มันจะเป็นตัวหนังสือที่อยู่ที่ขวดทุกอันเลยเล็กๆที่เขียนไว้เนี่ยคือเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะจะบอกตั้งแต่วันที่รับข้าวชนิดข้าว
ค่ะ
ทะเบียนรถอะไร
อืม
มาจากโรงสีอะไรนะคะจำนวนเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วก็เราเอาไปใช้ณที่ไหน
อืม
คือในในไซโลไหน หรือในโกดังไหน
อืม
เราก็จะระบุได้ละเอียดขนาด
อ๋อแล้วการตรวจสอบตัวอย่างที่เราเก็บไว้เนี่ยค่ะเราจะตรวจอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ เริ่มต้นของข้าวก็ตรวจตั้งแต่เรื่องกายภาพ
กายภาพภายนอกอ่า
กายภาพก็จะมีเช่นใช่ก็จะมีการดูเปอร์เซ็นต์ความชื้น ดูสีสันความขาวของข้าว
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์หัก
อืม
แล้วก็ดูภาพรวมของข้าวทั่วๆไปนะคะ
อืม ค่ะ
เรียกว่ากายภาพ
อืม
ขั้นตอนแรกของการตรวจสอบคือการตรวจสอบความชื้นเหมือนกับที่โรงสีค่ะ แต่จะต่างกันที่เครื่องมือซึ่งทันสมัยกว่ามากๆ และคุณว่ายืนยันว่าเครื่องมือทุกชิ้นผ่านการสอบเทียบความแม่นยำมาแล้ว และนอกจากเครื่องตรวจความชื้นอัตโนมัติแบบรวมๆแล้ว ยังสามารถตรวจความชื้นข้าวร้อยเมล็ดได้ โดยอ่านค่าความชื้นได้ทีละเมล็ดเลยทีเดียวค่ะ
พอเราใส่ข้าวตัวอย่างลงไปในเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็จะสามารถอ่าน ค่าความชื้นของข้าวแล้วก็ปริ้นออกมาให้เราดูเป็นตัวเลขแบบนี้ได้ทันทีเลย อย่างนี้จะบอกอะไรอะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่าความชื้นอยู่ในมาตรฐานไหม เราจะไล่ดูทีละเมล็ดเลย
ทีละเมล็ดเลยเหรอ
ใช่ ว่ามีความชื้นเกิน สิบสี่ หรือเปล่า
ค่ะ
นอกจากอ่านค่าความชื้นได้ทีละเมล็ดแล้วนะคะ ยังมีเครื่องคัดคุณภาพข้าวที่สามารถวัดขนาดกว้างยาวของข้าวได้ทีละเมล็ดอีกด้วยค่ะ
พอจิ้มเข้าไปเครื่องก็จะบอกว่าไอ้ข้าวเม็ดนี้มีความยาวเร้งที่เท่าไหร่
เม็ดต่อเม็ดเลยเหรอ
เม็ดต่อเม็ดเลย สามารถจิ้มได้ทุกเมล็ดเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าพื้นข้าวมันบ่งบอกถึงความสวยงามของข้าวด้วย
โห ค่ะ
จากนั้นจะวัดค่าความขาวใส
แล้วมันมีผลยังไงกับคนทานข้าวคนหุงข้าว
ก็จริงๆถ้าขัดเยอะเนี่ยมันก็จะได้เรื่องความนุ่ม มันก็จะนุ่มมากขึ้น
อืม อื
อ่าแต่ถ้าเราแบบไม่ขัดเลยไปหุงก็ทานได้เหมือนกัน
ม
เพียงแต่ว่าความนุ่มอาจจะเท่าข้าวที่ขัดแล้วไม่ได้
อาๆ
แล้วความนุ่มก็มีเครื่องวัดนะคะ เรียกว่าเครื่องวัดความนุ่มของข้าว ที่ใช้วิธีกดข้าวหุงสุกแล้ว โดยแรงกดจำลองหรือเลียนแบบจากการเคี้ยวข้าวของคนค่ะ
เราจะรู้ทำไม
จริงๆประเด็นสำคัญของข้าวเนี่ยนอกจากคุณภาพหน้าตากายภาพสวยแล้วสำคัญที่สุดคือความอร่อย
อืม อ่าอ่า
ความนุ่ม ความแข็งตามตรงตามความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นจึงต้องมีห้องที่สร้างขึ้นเพื่อทดสอบความหอมนุ่มอร่อยโดยเฉพาะค่ะ
พอเข้ามาในห้องนี้หอมมากเลยค่ะเพราะว่ามีหม้อหุงข้าวอยู่ในห้องนี้เป็นสิบสิบใบแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
หอมมาก ในห้องนี้หุงข้าวทำไมเยอะแยะ
ก็ห้องนี้นะคะเป็นห้อง cooking room เราจะเตรียมอาหารหรือเตรียมตัวอย่างข้าวเนี่ยหุงให้สุก
ค่ะ เตรียมตัวอย่างข้าวค่ะ
เรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้ผู้ทดสอบนะคะที่เราผ่านการฝึกฝนมาแล้ว
ค่ะ ผู้ทดสอบ
ทดสอบ ชิมข้าว
ผ่านการฝึกฝนมาแล้วด้วย
ใช่ เพราะว่าเวลาทดสอบเนี่ยเราจะเสิร์ฟผ่านห้องนี้
อืม เสิร์ฟผ่านห้องนี้
ใช่ ซึ่งผู้ทดสอบ
อ๋อนี่คนทดสอบอยู่ในห้องนี้เหรอเอาไปซ่อนไว้เหรอ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะ
แอบดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังห้องทดสอบที่น้องๆกำลังชิมข้าวอยู่นะคะ จะแบ่งเป็นล็อกๆค่ะ ทั้งหมดแปดล็อก น้องคะ น้องทำหน้าที่อะไรอะคะ
หาข้อมูลมาวิจัยและพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอันนี้เป็นหนึ่งในหน้าที่ประจำของหนูปะ
ค่ะด้วยค่ะเพราะว่าผ่านการฝึกฝนมาแล้วค่ะ
อย่างวันนี้หนูชิมแล้วเนี่ยรู้อะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ่าเวลาชิมเข้าไปเนี่ยเราก็จะรับรู้ถึงกลิ่นของข้าวด้วยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะรับรู้ถึงความนุ่มเหนียวเวลาเราเคี้ยวเรากัด texture ของมันว่ามัน
อืม อืม
นุ่มเหนียวต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อ่า แล้วก็พอชิมเสร็จรู้ความแตกต่างของข้าวแล้วก็จะต้องกรอก
ใช่ค่ะต้องกรอกเป็นคะแนนลงไปในใบค่ะ
อืม
ได้เห็นปฏิบัติการตรวจสอบคุณภาพข้าวกันอย่างละเอียดแล้วก็ได้เวลาไปดูกระบวนการผลิตข้าวถุงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
มารับเหรอคะ
ครับ วันนี้มารับครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอาคารผลิตของเราครับ
ค่ะ อ่า
ก็ในห้องนี้เป็นห้องควบคุมการผลิตส่วนกลางนะครับ เราทั้งหมดมีทั้งหมด
ค่ะ
หก สายการผลิตจากแต่ละถังไซโลเนี่ยเราจะมีการเลือกใช้วัตถุดิบของแต่ละถังไซโลเพื่อนำมาผลิต
อืม ค่ะ
การเลือกก็คืออย่างเช่น เลือกข้าวขาว
อ่า
เลือกข้าวหอม
อ
อ่านะครับ
๋ อค่ะ
โดยการควบคุมการผลิตทั้งหมดของที่นี่นะคะ จะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และทำงานด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกก็จะนำข้าวสารมาทำความสะอาดก่อนค่ะ ซึ่งคุณธรรมวิทย์บอกนะคะว่าอาจมีฝุ่นละอองปนเปื้อนมากับวัตถุดิบ ระหว่างการขนส่งนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นข้าวก็จะผ่านมาสู่เรื่องของเครื่องขัดมัน จะเห็นได้ว่าข้าวที่ผ่านกระบวนการผลิตเนี่ยจะมีความสะอาด
อืม
ไม่มีฝุ่นดำติดมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้นานกว่านะครับเนื่องจากว่าไข่มอดไข่แมลงที่ติดมากับวัตถุดิบนะฮะจะถูกจัดการออกไป
อืม อืม ค่ะ อืม
นะฮะโดยระบบการขัด
อืม
นะครับ
ขัดเสร็จแล้วข้าวจะถูกส่งไปที่เครื่องตะแกรงเหลี่ยมเพื่อคัดคุณภาพข้าวอีกครั้ง คือการแยกเมล็ดหักเล็กหักกลางหักใหญ่ออกเหมือนกับที่โรงสีอีกรอบค่ะ แต่จะใช้เครื่องจักรที่ใหญ่กว่าจำนวนมากกว่าและทันสมัยกว่าเท่านั้นเอง และยังไม่เสร็จนะคะ ยังต้องไปผ่านเครื่องแยกสีอีกครั้งค่ะ
ความพิเศษของเครื่องแยกสีก็คือสามารถที่จะคัดแยกเมล็ดข้าวที่ไม่สมบูรณ์นะอาจจะเป็นสีเหลืองเป็นจุดดำหรือเป็นเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยปนออกมาได้
ค่ะ อ๋อก็เม็ดเท่าข้าวมาแหละแต่ผ่านมาได้ทุกเครื่องอืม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 
นะครับ นะหรือว่าบางส่วนที่เป็น ก้านหญ้า
ค่ะค่ะ
เมล็ดพืชหรือยาง
อืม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 
นะครับ
หลักการทำงานของเครื่องแยกสีจะแยกเมล็ดข้าวด้วยการยิงเลเซอร์ค่ะ ซึ่งแสงเลเซอร์นี้จะถูกตั้งค่าอัตโนมัติ ให้ทำหน้าที่คัดแยกเมล็ดข้าวที่ไม่ใช่เมล็ดสีขาว และแยกสิ่งเจือปนที่ปนเปื้อนมา โดยใช้แสงตรวจจับสิ่งที่ไม่ใช่สีขาว แล้วใช้ลมยิงเมล็ดเหล่านั้นออก อย่างแม่นยำมากๆค่ะ เพราะเป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันราคาหลายล้านบาท และมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เครื่อง สุดท้ายก็จะเหลือเพียงเมล็ดข้าวสารสีขาวๆสวยๆออกมาเท่านั้นค่ะ
แล้วไม่มีคนทำงานอยู่ใน ไลน์ผลิตเลยอะค่ะ แล้วเรื่องความสะอาดดูยังไงอะคะฝุ่นผงเศษที่ดึงออกมาจากข้าวทั้งหลายมันไปไหนอะคะ
ครับก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องของฝุ่นเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับฝุ่นไม่มีฝุ่นภายในอาคารผลิตเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีมอดแมลงเกิดขึ้นภายในจุดผลิตเนี่ยมันจะไม่มี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเสร็จเนี่ยมอดแมลงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็สามารถไปปนเปื้อนได้
อืม อืม
นะครับอยู่ในถุงที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
จุดใหญ่ใจความที่เราออกแบบตั้งแต่ต้นก็คือว่าทุกจุดที่มีฝุ่นในกระบวนการผลิตนะครับเราจะออกแบบให้มีระบบที่สามารถที่จะดูดฝุ่นเหล่านี้นะครับไปเก็บรวบรวมไว้ในอาคารที่เราใช้ในการดักฝุ่น
อา ค่ะ อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฝุ่นออกสู่ภายนอกนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นกระบวนการผลิตครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ข้าวสารก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางต่อไปเป็นข้าวถุง แต่จะไปอยู่ในถุงได้อย่างไร ติดตามต่อช่วงหน้าค่ะ